สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูการลดเอวกระโปรงยุวกาชาดนะคะ เป็นกระโปรงนักเรียนนะคะ อันนี้ลูกค้าให้เอาเอวออก ก็คือลดเอวนะคะ 2 นิ้ว อันนี้เราก็วัดไว้ เดี๋ยวเราจะ แยกชิ้นขอบเอวกับชิ้นกระโปรงออกนะคะ เลาะตรงนี้จะเลาะหมดเลยฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเลาะมาถึงตรงนี้ เราต้องตรวจสอบก่อนว่ากระโปรงหรือกางเกงที่เราจะลดเอวนะคะ เราสามารถเอาส่วนไหนเข้าได้บ้าง ชิ้นขอบเอวเนี่ยเราต้องเอาเข้าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ต้องตัดออกอยู่แล้ว แต่ทีนี้ตัว ชิ้นด้านล่างนะคะ เราก็ต้อง เก็บเข้าด้วย เดี๋ยวจะเก็บเข้าตรงจีบ นะคะ จีบสองข้าง นี้ แล้วก็ด้านหลังด้วย 2 จีบนี้นะคะ ซ้ายขวาก็ครึ่งนิ้วเหมือนกัน สองข้างก็จะเป็น1นิ้ว หน้าหลังก็จะเป็น2นิ้วพอดี ด้านนี้เราจะเลาะจนสุดนะคะ ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ นะคะ จะเหลือไว้ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ก็เลาะถึงแค่นี้ นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ต้องเอาออกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเลื่อนตะขอ เพราะเราต้องตัดผ้าส่วนนี้ออก2นิ้วนะคะ ตรงนี้2นิ้ว ตัวนี้เดี๋ยวค่อยเย็บใหม่ ได้แบบนี้นะคะ เราก็มาดูด้านในนิดนึงว่าเขาทำไว้แบบไหน เดี๋ยวเราจะพับเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะ เขาเว้นผ้าไว้เผื่อ พับเก็บด้านใน ประมาณเกือบ1นิ้วนะคะ เราก็วัดออกมา นะคะ เกือบ1นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ขีดเส้นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าถึงเส้นนี้ ส่วนตรงจีบนะคะ แล้วเราจะเอาจีบตรงนี้กับตรงนี้เข้า ฉะนั้นเราต้องเลาะ ตัว กระเป๋าตรงนี้ออกนะคะ สองข้างนะคะ ชิ้นหลังเหมือนกัน ต้องเลาะจีบออกมานะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการวัดนะคะ อันนี้เรากลับด้าน เข้าด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดก็คือเอาจีบตรงนี้เข้า ซ้ายขวานะคะ ข้างละครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ก็เป็น1นิ้ว อีกชิ้นหนึ่งชิ้นหลังก็จะเป็น1นิ้วเหมือนกัน รวมก็เป็น2นิ้วนะคะ เท่ากับขอบเอว วิธีการวัดเราก็จับผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตั้งนี้เลย แล้วก็เอา อันนี้วัดได้เลยนะคะ ตรงนี้เราต้องใช้1กระเบียดนะคะ ก็คือครึ่งของครึ่งนิ้วเนี่ยค่ะ เป็นเล็กๆเนี่ย นะคะ เพราะว่าจะได้ใช้จีบละ ครึ่งนิ้วนะคะ 2จีบก็จะเป็น1นิ้ว ชิ้นหน้าหลังก็จะเป็น2นิ้วพอดีนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้าขยับเราก็ใช้เข็มหมุดตัดไว้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆงงนะคะ ครึ่งกระเบียดก็ประมาณแค่นี้นะคะ นะ ก็จะเป็นครึ่งนิ้วนะคะ จีบหนึ่งครึ่งนิ้ว ด้านนี้อีกครึ่งนิ้ว ก็รวมกันเป็น1นิ้วนะคะ จีบอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ ได้แล้ว ชิ้นหน้านะคะ ส่วนชิ้นหลังก็ทำเหมือนกับชิ้นหน้าเมื่อกี้นะคะ วัดจีบละ1กระเบียดนะคะ หรือว่าครึ่งของครึ่งนิ้ว เดี๋ยวมาเย็บจีบที่เราวัดไว้เลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เย็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเย็บให้หมดทั้ง4จีบนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาชิ้นขอบเอวนะคะ มาเย็บติดกับ ตัวกระโปรงแบบนี้นะคะ ส่วนหัวตรงนี้นะคะที่เราตัดออก เราก็พับให้ถึงเส้นที่เรา ขีดไว้นะคะ อันนี้อาจจะใช้ ตัวเตารีดนะคะ ช่วยในการรีดให้มันเรียบนะคะ แล้วเราก็เย็บถึงตรงนี้เลย นะคะ ส่วนด้านในตัวจีบนะคะ เราก็ ล้มจีบ ไปด้านเดิมทางเดิมนะคะ แล้วก็เย็บตรงนี้1รอบนะคะ แล้วก็เย็บชิ้นนี้ต่อเข้าไป มาเย็บล้มจีบนะคะ กับด้านเดิม ได้แบบนี้นะคะ ด้านใน นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็เย็บเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้นะคะ มาประกอบ กับตัวกระโปรงนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้แล้วก็เย็บนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาเย็บขอบกระโปรงนะคะ ติดกับตัวกระโปรงนะคะ เราใช้เข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บได้เลย เกี่ยวผ้าให้ตึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บหูกลับเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เอาตัวนี้มาติด เย็บกลับให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาค่อยมาดูตอนเสร็จนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนอกนะคะ หน้าหลังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านใน ส่วนเอวนะคะ ลูกค้าให้เหลือ เอวเนี่ย22 นิ้วนะคะ อันนี้ก็ 11 คูณ 12 22 นิ้วพอดีนะคะ สวยงามเหมือนเดิม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ